ครับก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ครับผมได้ไปซื้อปลาเหยื่อมาให้เจ้าปลามังกรกินนะครับ นี่ครับ ซื้อมา หมด ยี่สิบห้า ตัวฮะเดี๋ยวจะให้ปลามังกรกินนะครับผม มาดูนะครับ ว่ามันจะชอบขนาดไหน ว่าปกติผมจะให้มันกินอาหารเม็ดอยู่ครับเป็นประจำเจ้าตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูครับ ครับ ตุ๊บหน้างับเลย ไม่โดนนะ นี่เร็วผ่านไล่อยู่ไล่อยู่ ไม่โดน ตัวหนึ่ง ชุบเอ้ยสงสัยจะไม่หิวนะวันนี้เพราะว่าผมก็เพิ่งให้กินไปเพิ่งหมดนะ นะเห็นแล้วเห็นแล้ว ยังไม่หิวนะครับก็เลยไม่กัด อ่าตัวที่สามตัวที่สามก็ยังไม่กัดนะครับ สี่ น่าจะยังอิ่มอยู่นะผมเพราะว่าเพิ่งกินหมดไปเมื่อเช้านี้แล้วผมก็ซื้อมาเพิ่มให้ ก็ยังไม่ไล่นะครับ ตัวที่ห้าแล้ว เหมือนมันพยายามกัดนะครับแต่ แต่ไม่โดนนะ มันอิ่มอยู่นะครับเพราะว่าถ้ามันมันหิวจริงๆอ่ะใส่ไปปุ๊บมันกัดปั๊บเลยครับเข้าปากทันที ยังไม่กินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวเลยครับก็ให้ปลาเหยื่อมันอยู่ในตู้ไว้ก่อนครับ ไม่กินก็ปลาเหยื่อก็ยังอยู่ได้เดี๋ยววันหลังมันหิวมันก็กินได้ครับ โอเค ผมก็ใส่ไปครบ ยี่สิบห้า ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอดูว่าปลามังกรจะไล่กินหรือเปล่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่กินนะครับผมก็เป็น นี่ครับ leopard catfish ก็กินปลาเหยื่อเหมือนกัน แล้วก็มี เสือต่อก็กิน แต่มันขี้อายนะครับ คนมาอยู่มันก็แอบครับ นี่มังกร มังกรเห็นละ แค่ไล่เฉยๆนะครับ ไม่ได้จะกินจริงๆ เหมือนมังกรจะยังไม่หิวสักเท่าไหร่ นี่ครับ สำหรับปลามังกรผมปกติจะให้กินกุ้งฝอยเลยครับ แต่วันนี้ที่ร้านกุ้งฝอยหมด ก็เลยได้แค่ปลาเหยื่อมา ของเพื่อนๆให้กินอะไร โตไวสีสวยเกล็ดสวยก็แนะนำกันมาได้ครับผม ส่วนของผมหลักๆก็จะเป็นปลาเหยื่อกับกุ้งฝอยเป็นนี่แหละครับ แล้วก็เสริมก็จะเป็นอาหารเม็ดครับให้กิน ตัวนี้กินอาหารเม็ดได้ด้วยครับ แล้วผมก็มีปลาใหม่มา สองตัวนะครับ อยู่นั่นนะเป็นปลาตะพาบสองตัวเล็กครับอ้าสามตัวครับ มีอินซิกเน็ตด้วยครับ หรือปลาหงส์นั่นเอง ตัวเล็กอยู่เลย ไม่รู้ว่าจะโดนมังกรกินไปหรือเปล่านะครับ ก็เลยต้องใส่ปลาเหยื่อให้ไว้เยอะๆนะครับตอนนี้ เพราะว่าถ้ามังกรมันหิวเนี่ย แล้วไม่มีปลาเหยื่อ อินซิกเน็ตผมอาจจะเสร็จมังกรได้ นี่ครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมซื้อมาใหม่เป็นซักเกอร์นะครับ ไม่แน่ใจอยู่ไหน อ้าวอยู่นี่อยู่นี่ นี่ครับ ตัวดำๆเล็กๆนะฮะ เอามากินพวกไบโอฟิล์มตามกระจกตู้ครับ ก็กินเก่งอยู่แต่ว่าจะเก่งสู้พวก อินเซกเน็ตไม่ได้ครับ อินเซกเน็ตกินเก่งกว่า แต่ถ้า อินเซกเน็ต ตัวใหญ่ๆมากเนี่ยก็อาจจะดูด ตอดดูดเกล็ดปลามังกรแล้วอาจจะเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะครับผม ก็ต้องระวังสังเกตปลาดีๆครับ เลี้ยงปลาพวกปลาซักเกอร์ปลาอินเซกเน็ตไว้ กับปลาอื่นๆนะครับ เพราะว่าก็ค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกัน นั่นครับ ลูกปลาเหยื่อ ยี่สิบห้า ตัว ยังไม่โดนกินนะครับตอนนี้ เลโอพาร์ดก็ผมดูแล้วก็ยังไม่กิน น่าจะอิ่มกันอยู่ ยี่สิบห้าตัวของผม กินกันสามตัวก็อยู่ได้ประมาณ สามวันก็เดี๋ยวหมดแต่ถ้าใส่กุ้งไปเลยก็จะอยู่ได้ประมาณสี่วัน เพราะว่าปลามังกรจะเลือกกินกุ้งก่อนกุ้งฝอยครับชอบกินกุ้งฝอยมากกว่า ผมให้ก็พอกินลูกปลาเหยื่อกับกุ้งฝอยสมมุติกินหมดสี่วันวันที่ห้าผมก็จะเริ่มให้ เป็นอาหารเม็ดให้กิน อีกประมาณติดต่อกันประมาณสามวันแล้วก็จะไปซื้อ ปลาเหยื่อกับกุ้งฝอยมาให้กินใหม่ก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้ครับของผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะให้ดูเพียงแค่นี้ครับ ตอนแรกคิดว่าปลามังกรมันจะหิวแล้วก็จะกัดโชว์สักหน่อยก็ไม่กัดโชว์นะครับมีแค่ว่ายเล่น โอเคครับสวัสดีครับ